หนึ่ง action สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผมเป็นใครผมสเลนเดอร์ยูทูบเบอร์นะครับ ก็ วันสำหรับวันนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟ mts นะครับ Survival นะ ก็วันนี้ก็มีอะไรอัปเดตมาใหม่ นั่นก็คือ ยศนี้ครับ น้อยยศยูทูบเบอร์นะครับ แต่เป็น YouTube ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับยศนี้ ก็นะ ก็ได้แค่เอฟเฟกต์ ผมไปต่อรองกับเขามาแล้วแบบต้นเวลาเครื่องค้าง แล้วพอเครื่องค้างปุ๊บมันจะหลุดใช่ไหม ไม่ได้หลุดหรอกเพราะแบบเครื่องค้างพอ lag lag เน็ตแล้วนี้เซิร์ฟเวอร์ก็จะเห็น แบบมันลอยแล้วคนนี้มันก็จะเตะ ผมจะให้แก้เรื่องนั้น เขาบอกแค่เอฟเฟกต์ก็ดีแล้วนะ ก็อย่างน้อยก็ไม่ต้องเป็นแค่ไอ้ไกด์ธรรมดา ก็อันนี้ก็ดีครับ อืม ก็นี่แหละก็คืออัปเดตใหม่ ส่วนตอนนี้นะคะก็ อือหือ มาดูครับ มาดูภาพอันแสนสวยสยดงดงาม อ่างงงงง ครับ และนี่ก็คือ หมู่บ้าน ของ จี เอ็ม นะครับก็ นะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็มีเพิ่มเติมมาแค่เนี้ย อันนี้ก็เป็นบ้านใครไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้อะไรไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ก็น่าจะเป็นศาลา ส่วนอันนี้เป็นบ้านเอ้ย อันนี้เป็นแคทบอร์ด เนี่ย ก็มันก็จะแบบเป็นกิจกรรมของ ไอ หมู่บ้านเราอะครับ เป็นของแคทเราดูครับ ก็ อุ้ยไอชิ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 เดี๋ยวเดี๋ยว ภารกิจ เป็นภารกิจของแคนเจมส์ เปิดศึกกับ อีวิล ภารกิจสำเร็จหนีหมดครับ ก็ตอนนั้นมีแค่สองคนสองคนนะครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวผมให้ดูจุดยุทธศาสตร์ บอกไว้ก่อน โหดไปโหดมาก โอ้ยเดี๋ยวแหลก นะ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่า จุดยุทธศาสตร์นั้นมันโหดมาก มันจะมีสองจุดยุทธศาสตร์เว้ย จุดยุทธศาสตร์แรกคือ ล้มอะล้มอะอืม จุดยุทธศาสตร์สองก็คือสำเร็จ ใครเปลี่ยนชื่อเป็นดอกฝรั่ง เดี๋ยวนะเตรียมดาบก่อนโอเค อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งว่าพี่อะไรมันจะต้องแหลกทุกทีครับ อันนี้ก็ต้องทำใจนะจ๊ะ โอเค โอ้ยค้าง อือหือ โอ้ยแรกว่าเดี๋ยวสักพักก็จะโดนแตบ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 ตาย นะก็ นั่นคือจุดยุทธศาสตร์แรกครับ ที่เหมือนมังกรถ้ามองข้างบนอ่ะจะเหมือนมังกร นะจุดอุ้ยนั่นมีคนมาตีแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอย่าอย่ามึงตีอย่ามึงตีโอ้โหทำไม ทำไมมีแต่คนมาลุมวะเนี่ย ได้ดูจุดยุทธศาสตร์ก็ไม่ได้เลย เออ เห็นเป็น ยูทูบเบอร์ก็ไม่ได้ เห็นเป็นแค่ยูทูบเบอร์ก็ไล่ตีเต็บเต็บเต็บละ อันนี้ก็คือจุดยุทธศาสตร์สองครับ ก็คือจุดยุทธศาสตร์นั้นโอดอุ้ยโหดโหดมากโหดมาก ยังไม่ทันทำอะไรนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย ลูกนี้น่าจะเอา เอฟเฟกต์ invisible มาด้วยสาม สองหนึ่ง โอ้ย นะครับผม ก็นั่นก็คือสองจุดยุทธศาสตร์ โอ้โห โอ้ย โอ้ยตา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 ยแน่อย่างนั้นตาย นี่ครับก็คือหนึ่งสาเหตุที่ทำไมยูทูบเบอร์มันกาก เอื้อนี่ไงตายห่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายอยู่นะ ถ่ายอยู่นะ เอาของคืนมา คืนมา ก็จุดยุทธศาสตร์สองก็แบบอลังการล้านแปดมาก Fuck up เดี๋ยว บอก ตอน ได้ของ ฮึ ชวนอารมณ์เสียด้วยนะตอนไม่ได้ของนะอุ้ยอุ้ยจริงจริงดาบให้ใครส่งนะ เฮ้อ เฮ้อนี่ดิ เอามา โอ้โห นั่นผมไม่บอกกันนะ โอเคพอรู้ละ พอรู้ละทำยังไง ที พี เลยได้ปะ E F F E C T โอ้ได้ ทับ Slender Caster C A C E C T เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหนเนี่ย ทีนี้ผมกากสุดๆเลยนะเนี่ย S P E E D สอง เก้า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  โอ้อะไรอีกวะเนี่ย ตกลงใช้ เอฟเฟกต์ ได้ไหม เนี่ย S ชื่อคน ชื่อเอฟเฟกต์ มันคืออะไรเนี่ย ผมใช้ก็ผมก็ใช้เอฟเฟกต์ไม่เป็นนะ ใคร สอน ใช้ ให้หน่อย ใคร สอน ได้ ออก กล้อง นะ <laughs> โอ้เป็นการขู่ที่โหดมาก เดี๋ยวกับพี่โอ้โหพี่มันฉีกเปลือยมาก ไงไงไงพี่ไง ที่ แกรนเดีย ผมก็อัดอยู่นะ แล้วทำไมถึงไม่ได้วะ นี่ครับก็คือผู้รูปหล่อหน้าตาดีคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าพี่ยู ยูกิยูกิเซนซ่านะ ก็นะ พี่ยูกิของเรานี่เองอะ name ละ ไอ ดี เวลา speed ไอ ดี อะอะไร เอฟเฟกชื่อไอเดีย เวลา เวล โอ้ แซง โอ้ครับก็นะเข้ามาเล่นได้ไม่เกี่ยง F F F E C T แล้วก็มันก็โอ้โหไม่ไม่ไม่รับไม่รับไม่รับเลยไม่รับเลย ชื่อยาแล้วอะไรอีกนะ ชื่อ โอเคแล้วก็ Slender Caster ชื่อยา หนึ่ง เวลา หกสิบนาที เลเวลหนึ่ง กำ โอเคพอเป็นแล้วเขาพอเป็นแล้ว ครับ Top Effect Slender Caster หกสิบ เลเวลหนึ่ง โอ้ โอเคใช้ใช้ได้อยู่อะใช้ได้อยู่อะ แล้วมันก็ใช้ได้ หนึ่งชั่วโมงนี่ โอเคพอได้อยู่ เข้าไปแล้ว ใจมากทุกคน คน ใช้ ใช้ เป็น และโอเคผมก็เป็น caster นี่เป็นแบบ พวกไม่ใช่ caster คนแรกแต่เป็นคนที่มียศยูทูบเบอร์คนแรกของเซิร์ฟนะฮะ ก็เย นะแล้วก็ ยูกิแซน ซา พี อี ดี สปีด เวลานี่เก้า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 โอเค เลเวล สองเลยเป็นไง นี่ ไงไง ครับ ทับเอฟเฟกต์ Slender Cat Caster Speed เก้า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  สอง ใคร ใครคุยเลย มียศไม่ก็โอพีครับ หายตัว อังกฤษ พิมพ์ไง เฮ้ย เฮ้ย เพิ่มพลัง ส ติง ติงอะ พิมพ์ไง อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยกันในคลิปนี้เนี่ยแหละได้มีขอถ้ามีเสียงเข้าพัดลมเข้ายังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ฮะฮะ ส ติง อ่ะ พิมพ์ไง โอเค วันนี้ไม่มีมั้ง เนี่ย เก้าเก้าเก้า นี่เอาแบบสิบไปเลย เป็นไง ครับ เอฟเฟกต์ F เอฟเฟกต์ ยูกิ ซีนซ่า ตีห้า เก้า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  กระ โดด สูงอ่ะถามไม่หมดอ่ะ กระโดดสูง โอ้โหปิดเซิร์ฟเลยแอนงดก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบการรีวิวนี้ก็ดีแล้ว ก็นะ มันไม่ได้กากกันที่คิดก็ อนาคตอาจจะมีแบบเป็นยังไงอะ ครีเอทีฟมาบ้างแบบ game mode หนึ่งมาบ้างก็เดี๋ยววันนี้ก็ ครับจบแล้วครับบ๊ายบาย